เทพตามความเชื่อทางศาสนาต่างๆ หมายถึงชาวสวรรค์ที่มีกายทิพย์และเชื่อว่ามีอำนาจสามารถควบคุมธรรมชาติบางอย่างได้ นั่นจึงกลายเป็นที่เคารพและที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของมนุษย์กันมานานแสนนาน แต่ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปมนุษย์เริ่มเสียศรัทธาเสียความเลื่อมใสและกังขาในตัวเทพพร้อมเต็มไปด้วยความเครียดแค้นและความชิงชังต่อเทพเจ้า และด้วยความทะนงตัวของมนุษย์ที่พยายามยกตัวเองให้เท่าเทพ จนบ่อยครั้งที่ทำให้เทพพิโรธและลงมาโชว์พลังสั่งสอนมนุษย์ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นสงครามระหว่างเทพกับมนุษย์ วันนี้เราขอนำเสนอ 8 ฉากเทพ โชว์พลังสุดอลังการจากหนังดัง คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้อาจมีการสปอย เปิดเผยเนื้อหาภาพยนตร์หลายเรื่อง
君って裏切り者？
だったら何？天界処刑人七福神。
やるからには勝つ。それが神じゃろう。
俺を動かすことができるのは天上天下でただ俺だけだ。
Record of Ragnarok มหาศึกคนชนเทพ ปี 2021 ถึงปี 2023 อนิเมะบู๊ล้างผลาญสุดมันศึกตัดสินระหว่างมนุษย์กับทวยเทพ เรื่องราวเริ่มขึ้นเมื่อเหล่าเทพเจ้าได้มาประชุมตัวกัน เพื่อที่จะล้างบาปมนุษย์ทั้งหมด แต่ทว่าเมื่อมีวอลคิรีได้เข้ามายื่นข้อเสนอเพื่อที่จะต่อชีวิตให้มนุษย์อีกพันปี และข้อเสนอที่ว่าคือการเปิดศึกแร็กนาร็อกศึกต่อสู้ระหว่างเทพกับมนุษย์ โดยศึกครั้งนี้จะให้ทั้งสองฝ่ายส่งตัวแทนจำนวน 13 คนมาสู้กันตัวต่อตัว หากฝ่ายใดชนะก่อน 7 ครั้ง ก็จะถือว่าเป็นผู้ชนะศึกครั้งนี้ ถ้าหากฝ่ายมนุษย์เป็นผู้ชนะก็จะมีสิทธิ์อยู่รอดต่อไปอีกพันปี แต่ถ้าพ่ายแพ้เทพเจ้าก็จะทำลายมนุษย์ให้สูญสิ้น โดยฉากเทพโชว์พลังสุดอลังการก็คือ ฉากเปิดตัวครั้งแรกของซากะ ผู้รู้แจ้งโลกหรือพระพุทธเจ้านั่นเอง ซึ่งเป็นการเปิดตัวได้อย่างน่าเกรงขาม พร้อมกับเสน่ห์ขี้เล่นที่จะทำให้คนดูทุกคนอยากถวายตัวเป็นสาวกของท่านทันที
<laughs> どうでもいいからさ、喧嘩すんならさっさとやろうよ。
แต่เป็นที่น่าเสียดายที่เทพซุสได้มาหยุดการทะเลาะวิวาทซะก่อนทำให้เรายังไม่ได้เห็นซากะเอาจริงทั้งหมด แต่อย่างไรก็ตามการโชว์ของแค่นี้ก็ทำให้เราขนลุก จนอดใจรอการปะทะระหว่างซากะกับเจ็ดเทพแห่งโชคลาภในซีซั่นที่2 part หน้าไม่ไหวแล้ว
俺を動かすことができるのはこの天上天下でただ俺だけだ。
So begins the end. For Darkseid.
แซ็ก สไนเดอร์ Justice League ปี 2021 หนังรวมฮีโร่ 4 ชั่วโมงเต็มจากค่าย DC Comics ค่ายจอมปัญหาที่ไม่เน้นทำหนังคนที่อยากดู เรื่องราวเริ่มเมื่อสเตฟเฟนวูฟตัวแทนแห่งดาร์กไซด์ได้มาบุกโลก เพื่อตามหามาเธอร์บ็อกขุมพลังอาวุธที่มีอานุภาพแห่งการสร้างและการทำลายล้าง แบทแมนจึงพยายามรวมกลุ่มของซูเปอร์ฮีโร่อย่าง Wonder Woman Aquaman The Flash และไซบอร์กโดยมีเขาเป็นแกนนำเพื่อต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตชั่วร้าย และเพื่อปลุกชีพซูเปอร์แมนให้มีชีวิตอีกครั้ง โดยที่มาฉากเทพโชว์พลังสุดอลังการ เป็นช่วงใน part ที่ 2 ของหนัง ได้มีการเล่าเรื่องเมื่อยุคอดีตที่ดาร์กไซด์ได้มาบุกโลกเอง แล้วได้พบกับกรีนแลนเทิร์นชาวอเมซอน ชาวแอตแลนติส ชาวมนุษย์โลก รวมกระทั่งเทพจากเทือกเขาโอลิมปัสอย่างอาร์เทมิส เอริส และซุสจนเกิดเป็นฉากเทพโชว์พลังทำสงครามร่วมกับเหล่ามนุษย์ได้อย่างตาตื่นใจ
Defenders of Earth attacked and fought as one. Amazons alongside Atlanteans, Zeus and his son Ares alongside the Guardians from the sky. A golden age of heroes fighting together to defend life on Earth.
Ages have passed since the gods walked among us. Before the fury swept over our land. Before the war that divided us for eternity.
God of Egypt สงครามเทวดา ปี 2016 เรื่องราวความขัดแย้งและการช่วงชิงที่เกิดขึ้นท่ามกลางความร้อนระอุแห่งทะเลทราย เมื่อเซตเทพแห่งความแห้งแล้ง ต้องการช่วงชิงอำนาจทั้งหมดมาอยู่ในมือ รวมทั้งฐานะกษัตริย์ผู้ครอบครองดินแดนลุ่มแม่น้ำไนล์ทั้งหมด การต่อสู้ชิงบัลลังก์ระหว่างเซตและฮอรัส เทพแห่งท้องฟ้าจึงเริ่มต้นขึ้น โดยฉากเทพโชว์พลังเป็นฉากของเทพลา เทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ ผู้เป็นพ่อของเทพเซตต้องการให้เทพเซตมาทำหน้าที่รับผิดชอบต่อจากเขา นั่นก็คือหน้าที่ขับเรือลากพระอาทิตย์ไปรอบโลก เพื่อเป็นแสงให้แก่โลก และคอยกำจัดปีศาจที่จะมาทำร้ายโลก แต่ทว่าเทพเซตไม่ต้องการทำหน้าที่ตามพ่อของเขา จึงโดนเทพลาสั่งสอนไปหนึ่งดอก
I will take your place, but it won't be sitting on some damn boat.
ฉากต่อไปยังคงอยู่กับภาพยนตร์ God of Egypt ฉากเทพโชว์พลังสุดโหดอีกฉากหนึ่งก็คือ ฉากสุดท้ายของเรื่อง เป็นศึกชี้ชะตาระหว่างเซตเทพแห่งความแห้งแล้ง กับฮอรัสเทพแห่งท้องฟ้า Clash of the Titan สงครามมหาเทพประจันบาน ปี 2010 เรื่องราวของมนุษย์ครึ่งเทพนามเพอร์ซิอุสที่จะเติบโตในอ้อมอกของมนุษย์ แต่โชคชะตากำหนดให้เขาต้องมาต่อสู้กับเทพ โดยเฉพาะบิดาของตน นั่นก็คือซุสเทพที่ปกครองท้องฟ้าโดยมีสายฟ้าเป็นอาวุธ โดยฉากเทพโชว์พลังเป็นฉากเปิดตัวของเฮดิส เทพแห่งความตายที่ได้เดินทางมายังโลกเพื่อจัดการกับพวกมนุษย์ที่กล้าทะนงตนเปรียบตัวเองเทียบเท่ากับเทพ โดยการสาปให้กลายเป็นหญิงชรา
Interesting.
You are specks of dust beneath our fingernails. Your very breath is a gift from Olympus. You have insulted powers beyond your comprehension.
Who are you?
I am Hades. Kneel. Do you know of beauty? What is more beautiful than death? Gaze upon me, mortal queen.
ฉากต่อไปยังคงอยู่กับภาพยนตร์ Clash of the Titan โดยฉากเทพโชว์พลังอีกฉากก็คือ เมื่อเพอร์ซิอุสลูกครึ่งเทพได้ใช้พลังของเมดูซ่าเพื่อยับยั้งการทำลายล้างของปีศาจยักษ์คราเคน Wrath of the Titan สงครามเทพพิโรธปี 2012 หนังภาคต่อของ Clash of the Titan เล่าเรื่องราวหนึ่งทศวรรษหลังจากความพ่ายแพ้ของเจ้าอสุรกายคราเคน แต่อย่างไรก็ตาม มหาสงครามระหว่างเทพก็ได้ระเบิดขึ้นอีกครั้ง โดยความที่ขาดการเลื่อมใสจากมนุษย์ทำให้ทวยเทพอ่อนแอ จนไม่สามารถควบคุมบรรดาไททันที่คุมขังเอาไว้ โดยเฉพาะเทพยักษ์โคนอส ที่แย่ยิ่งกว่านั้นเมื่อซุสถูกเฮดิสหักหลังและจับตัวไปยมโลก จนทำให้เพอร์ซิอุสต้องออกเดินทางไปตามหาซุสเพื่อหยุดสงครามที่จะก่อตัวขึ้นครั้งใหม่ โดยฉากเทพโชว์พลังสุดอลังการอยู่ในฉากสุดท้ายของตัวภาพยนตร์ ที่บุตรครึ่งเทพอย่างเพอร์ซิอุสอีกแล้วได้กำจัดยักษ์โคนอสได้ลง
Your legend ends here.
Do I look afraid?
Don't just stand there, kill someone!
Save these people. Save your family. And restore order to the world.
We will fight for you. And we will die for you.
Have faith in yourself. Now, tell me, who are you? I am Hercules!
เฮอร์คิวลิส ปี 2014 เรื่องราวของเฮอร์คิวลิสวีรบุรุษแห่งกรีก บุตรแห่งซุสได้รับว่าจ้างจากราชาแห่งเทรส ให้เป็นผู้ฝึกสอนกองทัพทหาร เพื่อไปให้เป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่ไร้ความปราณีเพื่อรับศึกครั้งยิ่งใหญ่ที่กำลังจะบังเกิดขึ้น โดยฉากเทพโชว์พลังสุดอลังการมาจากตอนต้นเรื่อง ที่มีชายคนหนึ่งได้เล่าถึงตำนานเฮอร์คิวลิสผู้ที่พิชิตทำภารกิจอันเป็นไปไม่ได้โดยตัวคนเดียวถึง 12 ภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับไฮด้ายักษ์ หมูป่าในตำนาน หรือกระทั่งราชสีห์ที่แข็งแกร่งที่สุด เพื่อที่จะให้เขาได้หลุดพ้นจากการฆ่าจากเฮราราชินีของเทพธิดาทั้งปวง
He fought the Lernaean Hydra. He battled the Erymanthian boar. But his greatest labor was the Nemean lion. This was no ordinary beast. It had a hide so tough, no weapon could penetrate it. But even this monster was no match for the son of Zeus.
และทั้งหมดนี้ก็คือ8ฉากเทพโชว์พลังสุดอลังการจากหนังดัง ที่แสดงให้เห็นถึงความมีอำนาจล้นฟ้าของเทพเจ้า จนมักนำไปสู่ความขัดแย้ง สงครามและความสูญเสีย ดังนั้นถ้าเทพเจ้ามีอำนาจ แปลว่าเขาไม่ดีจริง และถ้าเทพเจ้าเขาดีจริง เขาจะต้องไม่มีอำนาจ